Ford Everest นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike นะครับ ตรงรุ่นหมดไม่มีการเจาะตัวรถ มีชุดไฟพร้อมนะครับ หัวบอลนะครับ เป็นหัวบอลมาตรฐานขนาด ห้าสิบ มิลชุดไฟนะครับเป็นปลั๊กเจ็ดพินติดตามสัญญาณไฟรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟเบรกไฟพาหมากติดหมดนะครับนะครับ ชุดยึดสีซ่อนข้างใต้หมดนะครับ ไม่มีคานโผล่ออกมา มีสปริงกันคายนะครับ มีตามเกียร์ด้านล่างนะครับ การบอลเมาส์คอร์ดโอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับ Ford Everest ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลาก bigbike โอเค ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม ขอบคุณครับ